สวัสดีครับอยู่กับช่องน้องแฟมิลี
ครับช่องน้ำนมแฟมิลี่่
Easy go.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำมาม่าเผ็ดกินครับผม เดี๋ยวตามน้ำเข้าครัวกันเลยนะครับ อร่อยนะครับ อันนี้เป็นแบบรสแห้ง รสชาติเผ็ดหม่าล่าครับ
ครับตอนนี้เรากำลังทำเส้นนะครับให้มัน สุกก่อนนะครับ ใช้ไฟอ่อนหน่อยนะ ครับตอนนี้เนี่ยเครื่องปรุงนะครับอันนี้เราจะใส่แคบหมูด้วยนะครับ นะครับนี้เราก็เอาทัพพีคน คนให้เข้ากัน
ต่อไปเราก็เทแคบหมูนะครับ
แล้วคนให้เข้ากัน
เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยนะครับผม นี่นะครับทำเสร็จแล้วนะครับนี่
เดี๋ยวคนกินคนแรก ให้ย่าชิม
โอ้ ร้อนเลย อืม อร่อย
Wow!
เฮ้ยมันได้เก็บผ้า
ครับพี่น้ำชิมกินแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กับ